วันนี้เอาใจสายก๋วยเตี๋ยวนะครับสำหรับใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้ผม ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูกับก๋วยเตี๋ยวปลานะครับ อยู่ที่ชุมชนหนองเกตน้อย อยู่ในหนองเกตน้อยซอยสี่นะครับ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวปลาป้านอนะครับ ซึ่งเปิดมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นรุ่นที่สองที่สืบทอดกันมาแล้วนะครับ
พี่นุ้ยเปิดกี่โมง
ก็เจ็ดโมงก็ขายได้แล้วค่ะ
อ๋อคือเจ็ดโมงนี่พร้อมเริ่มขายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วหยุดวันไหน
อยู่วันอังคาร
อ่าปิดทุกวันอังคาร
จ้ะแล้วก็ถ้ามีธุระพิเศษก็คือ
อ่า
หยุดเพิ่ม
ตาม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 ธุระ
ใช่แต่ว่าหยุดประจำคือวันอังคาร
มีแบบไหนบ้างนะครับที่นี่มีเส้นอะไรบ้างพี่
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่มีขาววุ้นเส้น จ้ะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวปลาเย็นตาโฟ แล้วก็มีเล้ง
มีเล้งอ่ะ
อืม
เนี่ยจุดมีเด็ดอยู่ที่เล้งด้วยนะครับทุกคน
เล้งเล้งก็มีจำนวนจำกัดหน่อย
เออใช่ถ้าใครมาช้าก็ไม่ได้กินนั่นเอง
อด
เล้ง อันนี้พี่นุ้ยนะครับพี่นุ้ยเป็นเจ้าของร้านพี่นุ้ยเป็นเจนไหนละ พี่นุ้ยเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว
เป็นเป็นน่าจะรุ่นน่ารุ่นสองนั่นแหละ
รุ่นที่สอง
แม่แม่สามีแม่สามี
นะครับ อ๋อ ป้านอคือแม่ของสามีนะครับทุกคน อันนี้เป็นปลาปลานี่ทำเองใช่ไหมครับทำเองใช่ไหม
อันนี้เป็นปลาค่ะ ใช่ค่ะทำเองใช่ค่ะ
บริเวณ รอบร้านนะครับผมก็เนี่ยท่านที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยคือ คือร้านของพี่นุ้ยนะครับหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของป้านอนะครับผมก็คือตรงนี้บรรยากาศร่มเย็นดีนะครับใต้ต้นไม้นะครับผมลมเย็นนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ขับรถมานะครับมีที่จอดรถรองรับรถได้หลายคันมากเลยนะครับผมการเดินทางสะดวกนะครับท่านผู้ชมมีทั้งถนนหลายเส้นทางมากเลยนะครับมาได้ใครอยากจะมาก็อยู่ที่หนองเกตน้อยซอยสี่นะครับ ถามพี่นุ้ยหน่อย ร้านเนี้ย เปิดมานานหรือยัง
สิบปีได้แล้วนะ
น่าจะสิบกว่าปีแต่ว่าได้ยินสมัยก่อนว่าเขาบอกว่าแบบเวลาไปเที่ยวมาจากแม่แหลมฉบงฉบังอะไรเงี้ยตีสองตีสามก็ยังเปิดอยู่จริงไหม
ใช่
สมัยก่อนเป็นตำนานมากเลย
เอ๊ะแม่แม่สิเพราะว่าใช่
อ่ารุ่นแม่ อ่าใช่ใช่ไหม
แม่เขาขายตอนตอนเย็นไงมันก็คือว่าดึกได้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยพอมารุ่นพี่คือเรามาขายกันตอนกลางวัน
อ๋อ ครับ อืมโอเค
อืม แต่ว่าคนน่ะรู้จัก ก็คือจากในซอยก่อนเขาก็อ่าเรียกร้องมาพอพอแม่ได้มาเปิดคนมากินเขาก็ไปพูดกันไงปากต่อปากจาก
อืมใช่
สีช่องสีชาก็มากินกันอย่างเงี้ย
ก็เปิดทุกวันเนาะประมาณเจ็ดปัจจุบันเนี้ยไม่ได้เปิดกลางคืนแล้วมาเปิดตอนกลางวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขายแต่กลางวันอย่างเดียวเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็น
เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับอ่า
ใช่ ค่ะถ้าหมดก็ หมดก็เก็บก่อน
อ่าโอเคเอาเอาง่ายๆถ้าเกิดใครมาช้าก็อดนะครับทุกคนที่เนี่ยร้านเนี้ยมีทีเด็ดอยู่เยอะนะจะบอกให้ไม่ว่าจะเป็นอ่าปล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 าทำเอง
ใช่ค่ะปลาทำเอง
อ่าปลาทำเองนะครับแล้วก็มีเล้งนะครับแต่ว่าเล้งก็จะมีจำนวนจำกัดใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ใช่
และที่สำคัญนะทุกคน ราคาถูกนะไม่ได้ราคาแพงบอกได้เลย อันนี้ original นี่อันนี้คือคนต้นตำรับ อันนี้คือต้นตำรับที่ขาย ขายแต่ก่อนขายขายตอนไหนครับ อันนี้คุณแม่นะเนี่ยอันนี้คุณแม่เป็นต้นตำรับนะครับป้านอ
ขายตัง ขายขาย ขายมาตั้งแต่สิบขวบ
สิบขวบ เปิดที่นี่เหรอ
<laughs>
เปิดเปิดที่นี่เหรอครับ
จ้า จ้าจ้าจ้าเปิดที่นี่
โอ้ตั้งแต่สิบขวบ
แต่ว่าก็หยุดมานานแล้วก็มาขายอีกเนี่ยหยุดหยุดขายขาย
เอออันนี้ อันนี้คือเจ้าของต้นตำรับร้านนี้นะครับขายตอนกลางคืน ใช่ไหมครับแต่ก่อนขายกลางคืนเหรอ
ไม่ไม่ขาย
ขายตอนเย็น
ขายอ่าขายแค่เย็น
แต่ว่าถึงดึก
แต่เมื่อมืดเดี๋ยวก็หยุดแล้วอืมเดี๋ยวก็หยุด
อ๋อ ก็จะมาถึงตอนนี้เป็นรุ่นเจนที่สองแล้ว เจนที่สองก็ให้ลูกสะใภ้ทำ
จ้า
อันนี้คือเจ้าของต้นตำรับนะทุกคน อันนี้อันนี้เรียกว่าเล้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้มเล้ง
อันนี้ถ้วยนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทตรงปกใช่ไหมใครมาก็ได้แบบนี้ใช่ไหม
ตรงปกค่ะ
โอเคนี่นะครับทุกคน ใครมาช้าอดนะครับ ดูเล้งหน่อยครับ ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวของป้านอนี้ก็จะมีร้านน้ำชงนะครับที่บรรยากาศธรรมชาติมากนะครับ ชื่อร้าน Maple Coffee นะครับผมใครที่มาทานก๋วยเตี๋ยวก็สามารถมาสั่งน้ำจากร้าน Maple Coffee ไปนั่งทานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวได้เช่นกันนะครับ โดยถัดจากร้านก๋วยเตี๋ยวไปก็มีน้ำลำไยแสนอร่อยไว้บริการทุกคนด้วยนะครับผมใครมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้านอก็อย่าลืมร้านน้ำชง Maple Coffee แล้วก็ น้ำลำไยสดจากร้านถัดไปด้วยนะครับ คุยกับพี่นุ้ยนะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยว ป้านอโอเคพี่นุ้ยฝากร้านหน่อยใครอยากจะมาก็ให้ต้องร้านอยู่ที่ไหนนะ
เอ่อหนองเกตุน้อยซอยสี่ค่ะ
หนองเกตน้อยซอยสี่เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดเอ่อปิดทุกวันอังคาร
อ่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ
เด็ดเด็ดคืออะไรที่เนี่ยเด็ดคืออะไร
ก่อนน้ำซุป <laughs> น้ำซุป
น้ำซุป แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวปลานะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมแนะนำคือเล้งเล้งได้เยอะมากถ้วยชามเริ่มเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครมาช้าไม่ได้กินนะครับผมแล้วก็ฝากไปด้วยนะถ้าเกิดใครจะมาร้านชื่อร้านอะไรนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวปลาป้านอค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปลาป้านออยู่หนองเกียรติน้อยซอยสี่นะครับฝากไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย